สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม SF นะหรือ Special Force นะฮะ <coughs> เข้าเว็บนี้ไปแล้วกดดาวน์โหลดนะฮะ แล้วจะมี2อันนี้ขึ้นมานะฮะ กดอันนี้นะฮะ นี่คือโหลดแบบเต็มเลยนะฮะ แต่อันนี้โหลดมาก็ต้องรอติดตั้งมันจะง่ายกว่านะ เพราะอันนี้ก็ต้องไปแตกไฟล์ทำอะไรอีกหลายอย่าง แต่อันนี้โหลดมาแล้วก็ install ให้นะฮะ ก็ นี่แหละฮะ แล้วก็สมัครเว็บใหม่นะฮะ เข้าสู่เว็บไซต์ฮะ สำหรับใครที่ไม่มีเลยนะฮะ ก็มาสมัครเล่นเกมตรงนี้ได้นะฮะ ก็ปิดไปนะฮะ นะ แล้วก็ โหลดนะฮะ ก็จะได้ไฟล์นี้นะฮะ extract here นะฮะ เดี๋ยวก็จะมีไฟล์ออกมานะฮะ ชื่อ Special Force Data อะไรพวกนี้นะฮะ
For
ไปดูคำว่า data นี่นะฮะ มีของพร้อมเลยนะฮะ เอา นะโอ้ยเดี๋ยว นึงฮะ ขอโทษทีท่านผู้ชมทุกท่าน มันกดผิดฮะ ผมกดผิด แป๊บนึงนะ แล้วก็ให้เข้าไฟล์นี้ไปนะฮะ จะได้อย่างนี้ขึ้นมา ขอเลือกที่เก็บก่อนนะ โอเค ผมเก็บไว้ในไดรฟ์ C นี่แหละนะ โอเคฮะ extract ฮะ extract นะ จะลองรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เอาแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้ว extract here ดีกว่าไหม ไม่ต่างอะไรกันเลยนะเขา SF นะ ให้จับยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเลย แล้วก็ด้วยไฟล์เท่าไหร่เนี่ย มันใหญ่ถึงขนาด เข้าช้าเลยเหรอ ฮะ แค่5 MB เองคัดมันเลย พาสซะ นี่ คัดนะ แล้วเราจะเล่นได้หรือเปล่านะ กดเข้า Special Force เลยนะฮะ แล้วมันก็เล่นไม่ได้นะฮะ What the เฮ้ยเล่นไม่ได้อะ
เราจะถ่ายคลิปทำไม
ไม่อัพละ ไม่อัพละ จะอัดดีไหมเนี่ย ไม่อัพแล้วดีกว่า เดี๋ยวหน้าแตก โหลดเกมอะไรมาไม่เคยเล่นได้นะ
มีแต่เกมอะไรที่เล่นได้
อันแรกซินาเจอร์ นะครับ อ่านหน้าแตก แต่เราจะไม่ยอมให้มันหน้าแตกอีกนะ คราวนี้เราจะไปเลือกเก็บกันที่ C Program File นี่เลยนะฮะ extract นะ extract เลยนะ extract extract ช่างมัน อ้าวหลุดเฉย เอาใหม่ฮะ นั่นแหละ extract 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 yes โอเค C J C Program File SF อยู่ไหน SF เราจะมาดูที่เก็บกันใหม่นะ Copy this เอา cut paste ก็ copy นี่แหละ
ทำไม
double double this best double double dip this double this
พี่เรียกใคร
นี่ SF จนมันเล่นไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย ถ้าใครรู้วิธีนะฮะ ก็ <laughs> คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครเล่นได้ก็คอมเมนต์บอกนะฮะ ของผมเล่นไม่ได้นะ ก็ แค่นี้แหละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ